บ มาทำยักษ์กระโดดข้ามกำแพงนะครับ เข้าไปที่ขั้นแรกก็เข้าไปที่ CapCut นะครับ นะครับแต่ เราต้องเข้าไปโปรเจกต์ใหม่ก่อนนะครับ เรียกวิดีโอ ที่เราถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ นะครับ สักวิดีโอนะครับ ลองดูนะครับ เอ่อนะครับ เข้าไปนะครับ เราเรียกไปที่แรกเราก็เอาไปที่ช่วงกระโดดก่อนนะครับ ช่วงกระโดดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ติ๊กวิดีโอไปแบ่งแยกนะครับ แล้วก็มาจุดเริ่มต้นนะครับ เป็นช่วงที่ว่างเปล่านะครับ ติ๊กวิดีโอนะครับ แล้วก็ไปช่วงหลังนะครับ ไปที่ตรงตึงนะครับ เพื่อจะดึงวิดีโอลงมานะครับ นะครับ ติ๊กวิดีโอเหมือนเดิมนะครับ ไปช่วงหลังนะครับ ไปที่ภาพซ้อนนะครับ ภาพซ้อน ดึงลงมาแล้วนะครับ มาติ๊กวิดีโอดึงช่วงท้ายนะครับ ดึงให้ออกมาที่ ตัดช่วงแรกนะครับ นะครับ นะครับ มันจะคุมข้างวิดีโอข้างบนหมดนะครับ ติ๊กวิดีโอข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปที่มาร์กนะครับ ไปที่มาร์กนะครับ นะครับ มาที่ตรงแบ่งฉากนะครับ มันจะเห็นช่วงล่างนะครับ แล้วก็ให้กลับนะครับ มากดที่กลับกันนะครับ ข้างล่างนะครับ กลับกันแล้วก็ดึงมาร์คขึ้นไปให้เสมอกำแพงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ มาช่วงหลังนะครับ เอาหมดก็ได้นะครับ นะครับ เรามาลองดูนะครับ มันจะออกมาแบบไหนนะครับ นะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ว่ามันจะออกมาแบบไหนนะครับ ไหนตัว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามา โปรเจกต์เลยนะครับปึ๊บ
รถไปหาคนป่วยเขานะ ด่วนด่วนด่วน
ครับใส่ครับ
อยู่ตรงเมียกินน่ะอยู่
นะผู้ป่วย เดี๋ยว ไปเลย อ่านพยาบาล
ไปวันไกลปีจังสิแล่นไปเท่าไหร่ ไปข้างน้องนี่